สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มี เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็น ชุดที่2นะครับมา ให้พี่ๆได้รับชมนะครับให้ FC ได้รับชมนะ เป็น EP 2นะครับผม คลิปEP แรกครั้งที่เมื่อวานนะครับลงไปแล้วนะครับ ผมได้เห็นรุ่นผมเอามาเป็น ชุดแถมยกลังนะครับ แล้วก็ปิดรุ่นแถมรุ่น เนื้อในลังนะครับมา หลายเหรียญอยู่นะครับ วันนี้ก็ เอามาชุดที่2นะมาของเพิ่งมาถึงนะครับ พระเพิ่งมาถึงนะครับก็ มีด้วยกัน7เหรียญนะครับ7เหรียญ นะครับปิดมา7เหรียญนะครับ เป็นชุดที่2นะครับผม ตอนนี้ก็กระแสกำลังร้อนแรงนะครับ กระแสร้อนแรงนะครับเป็น ที่ต้องการเลยนะครับของนักสะสมนะตอนนี้ก็ แบ่งขายประมูลกันเยอะมากนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ผมได้มาก็ หลายหลายเนื้ออยู่นะครับ นะ นี่ครับเดี๋ยวมาเปิดไปให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ7เนื้อ7เหรียญนะครับ ก็เป็นอาปาก้าก็มีนะอาปาก้า4เหรียญนะครับ อาปาก้าหน้ากาก นะผิวรุ้งนะครับทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับ แล้วก็อาปาก้าลงยานะครับจีวรนะครับ นะแบบรูปไข่แล้วก็เต็มองค์นะครับ แบบรูปไข่ แล้วก็เสมานะครับ เสมาแบบเต็มองค์นะครับแล้วก็มี อาปาก้าลงยา2สีนะเขียวเหลืองนะครับรายการที่12นะครับ ในลังมีอยู่1เหรียญนะครับ นะ1เหรียญในลังนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นะครับสวยนะครับอาปาก้านะครับ ด้านหลังก็เป็นพัดยศนะครับ เลขโค้ด6723นะครับ6723นะพัดยศนะครับเหรียญสวยนะครับ แล้วก็มีกระไหล นะครับมีกระไหลทองนะครับ เสมานะครับ สำหรับชุดนี้นะมาด้วยนะครับ1เหรียญนะครับ แล้วก็ ทองแดงนะครับทองแดง เสมานะครับ ทองเสมานะครับ เนื้อทองแดงนะครับเป็นลงยาขอบน้ำเงิน นะซุ้มแดงนะครับลงยาสองสีนะครับ นี่นะครับ ก็สวยทุกรายการนะครับแต่ละรายการในลังก็มี ไม่กี่เหรียญไม่กี่เนื้อเองนะครับ รายการที่9นะครับ กระไหลทอง รายการที่17ก็จะเป็นทองแดงนะครับ สวยงามนะครับ7เหรียญ นะครับ ในชุดที่2นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ว่ายังมีมาอีกนะครับ ยังมีมาอีก2ตอนนี้ยังไม่มาถึงนะอีก2ชุดนะครับผม นะก็จะเป็น จะมาหลายๆเนื้อนะอยู่อีกหลายหลายรายการอยู่ที่ยังไม่ได้เอามาสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์นี่นะครับ เนื้อบนๆนะครับ นะมีเนื้อเงินด้วยนะครับที่จะเอามานะครับ สวยทุกเหรียญนะ สร้างไม่เยอะนะสร้างแค่ 10,000นะครับ 13,000 ประมาณนี้นะ10,000 กว่าลังนะฮะ นะแถมยกลังก็10,000 กว่าชุดนะครับผมนะหนึ่งลังต่อ1ชุดนะครับแถมยกลังนี่ผมก็ยอมมาอยู่นะครับ นะ 3,000 นะก็ คุ้มเลยนะครับสำหรับแถมยกลังแถม เหรียญแถมยกลังนะครับ เหรียญแถมยกลังหรือว่าเหรียญแถมนอกลังนะครับ1ชุดมีอยู่4เหรียญผมทำคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ ย้อนไปดูคลิป นะคลิปที่ผ่านมานี่เลยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ EP 1นะครับ สำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะ ก็ ผมแบ่งนะครับชุดละ 3,000 นะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคุ้มเลยนะ สำหรับแถมยกลังนะแถมยกลังนะครับ สี่ รายการเลยนะครับไม่มีซ้ำกันเลยนะแล้วก็ไม่มีอยู่ใน รายการลุ้นเนื้อในลังนะครับนะสำหรับรุ่นแถมยกลังนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะสำหรับรุ่นนั้นนะสำหรับแถมยกลังนะ อันนี้เป็นผิวลุ้งนะ ลุ้งสวยๆเลยนะครับ หน้ากากผิวลุ้งสวยๆเลยนะ นะผิวลุ้งสวยๆแล้วครับ เสมา อัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับสวยๆนะ นี่ก็อัลปาก้าลงยา จีวรนะครับ2รายการนะครับเนื้อเดียวกันนะครับ ก็รายการที่12กับ13นะไล่ๆกันนะครับ12ก็จะเป็น ลงยานะครับ ส่งความสวยงามนะครับ สวยทุกเหรียญนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ นะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นรุ่นเลื่อนนี่แหละครับนะ EP 3นะครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ รายการไหนมานะครับ นะรายการไหนมาบ้างนะครับ เหรียญจะสวยแค่ไหนนะฮะ นะแต่ว่าสวยคนละแบบนะไม่มีใครด้อยกว่ากันเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่อง บิ๊ก เซอร์เวย์ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ